งานซิโก ข้า จะ นำ ตี่จั้งอ๊วง
โอ้
แล เปากง แล กิม จื่อ แปะ แล จงขุย
หุย
แล ยมทูต ทั้งหมด แล ห่าวจือเอี๊ยะ แล มึง
ยัง
มึงผ่อ
อยากหนึ่งพอจริงๆ
มา รอ ให้
พร
พร ทุกท่าน
โอ้โหงานใหญ่งานใหญ่
จง มา
มา
ขอ
ขอ
ใคร จะ ถวาย สร้าง พวกอี ให้ ออก
ออก
ใบ แล้วเผา ให้ ทำบุญ ให้ อี หัน
เห็นเห็น
เห็น นะ ใครจะขอเงิน ให้มาขอ ขุนคลัง
คลังโอ
มาเอามาเอง
้
จะจง
จง ตั้งใจ เงิน ต่อเงิน
ลาภ โต
ลอย พุ่ง
ผุด
ฟุ้ง
ฟุ้งฟุ้งฟุ้ง
ไป ทั่ว
ใน
ใน
งาน
งาน จบ
อากงครับแล้วคนที่เขาทำบุญวันนั้นผมก็เอาชื่อมาประกาศได้ไหมท่านที่เขาเคยทำบุญ
ก็ทำใหม่ครับเฮียทำใหม่อันเก่าก็อันเก่าก็ผ่านไปครับเฮีย
ทำใหม่ใช่ไหม
พระอาจารย์คะมี